วันนี้นะฮะผมผู้พันปืนนะครับอยู่ที่ นี่ซุ้มกอไผ่นะฮะอยู่ที่นครนายกนะฮะ วันนี้สดชื่นมากนะฮะไม่ได้เอิร์ธสดชื่นนะแต่ผู้พันปืนสดชื่นนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆกันไปครับ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이
ครับสำหรับใครที่มาเที่ยวนครนายกนะครับก็อย่าลืมแวะมาที่วัดจุฬาภรณ์วนารามนะฮะนี่เขาจะมีแบบนี่ซุ้มต้นไผ่เขียวขจีเลยนะฮะมันเป็นทางเข้าก่อนกลับกรุงเทพอยู่แล้วนะฮะโอ้โหแบบสดชื่นมากนะฮะเป็นแบบโอ้ยเพื่อนๆดูเขียวขจี แนะนำนะครับใครมาถ่ายรูปที่นี่นะแต่งชุดให้มันตัดกับเขียวเลยแดงเหลืองนะถ่ายรูปมาโคตรสวยอะนะครับ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤.
ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงวิหารหลังใหม่แล้วนะครับ นี่เพิ่งสร้างเสร็จไม่นานเลยนะครับสวยงามมากๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปไหว้พระพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่เพื่อนๆดูภายในนะครับ โอ้มีความสวยงามมากๆเลยนะฮะ
추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine. Hey, yeah, yeah. I can control.
หลังจากที่เรากราบพระที่วิหารหลังใหม่แล้วนะฮะตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะครับมา สักการะหลวงพ่อดำนะครับ นี่แล้วผมก็จะพามาที่ ถวายสังฆทานนะครับที่ศาลาการเปรียญนะครับก็จะมีให้ปิดทองฝังลูกนิมิตด้วยนะครับ จุดนี้นะฮะประชาชนก็จะมาทำบุญกันค่อนข้างเยอะนะฮะมีร่วมบริจาคกระเบื้องปูพื้นโบสถ์ด้วยนะฮะ บริเวณจุดนี้นะครับก็จะเป็นให้เราใส่บาตรเหรียญนะครับพระประจำวันเกิดนะครับ แล้วก็ไหว้พระสะสมบุญนะฮะ ตอนนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะมาบริเวณด้านข้างของวัดนะครับซึ่งเป็นตลาดแบบตลาดนัดนะครับแล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยเอาพืชผักนะฮะปลอดสารพิษมาขายกันนะฮะก็มีหลายอย่างเลยนะครับเพื่อนๆครับเป็นตลาดที่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนักหรอกนะครับก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านนะครับมีทั้งส้มโอนะฮะ มีทั้งพืชผักสวนครัวนะครับมีกล้วยนะครับ มีข้าวโพดนะฮะแล้วก็มีอีกหลากหลายเลยนะฮะเป็นเช่นแบบอาหารตามสั่งบ้างอะไรบ้างนะครับนี่ก็อยู่บริเวณข้างวัดนี่เลยนี่มีก็ข้าวเกรียบว่าวด้วยนะฮะป้ากำลังปิ้งอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이
เดินไปเดินมาหลายร้านนะครับ นี่มาสะดุดตาที่นี่ร้านขายมะพร้าวนะฮะ เดี๋ยวว่าจะเหมาทั้งร้านเลยนะฮะ
I can control. I miss you, baby. Hey, hey, 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데
ตอนนี้นะฮะผมก็เดินทางมาถึงพื้นที่เสี่ยงแล้วนะฮะ <laughs> นี่แผงขายลอตเตอรี่โคตรเสี่ยงเลยนะฮะแผงนี้
길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey.
วันนี้นะครับเราก็มาอิ่มเอมกับธรรมชาตินะฮะ แล้วก็มาเดินดูแบบวิถีชาวบ้านกันแล้วนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กันด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
난 좀.